สวัสดีครับทุกคนในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่จะมารีวิวตัวละครโซล่านะครับผมกับตัวลูน่านะครับทุกคนเป็นตัวรับตัวใหม่นะครับที่ยังหาได้ในปัจจุบันตอนนี้นะครับแต่ว่าก็หาค่อนข้างยากนะครับทุกคนนะหลังจากที่เราได้รีวิวตัวมูซันแล้วก็กัตไปแล้วนะครับแล้วก็ตัวมังกรไปแล้วนะครับวันนี้เนี่ยก็กลับมากับรหัสของน้องมิสเตอร์แบ็กเหมือนเดิมนะครับนะก็ขอบคุณมากเลยนะครับผมนะที่น้องให้ยืมรหัสมารีวิวนะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวมาเริ่มกันก่อนว่าตัวสองตัวเนี้ยมันหายังไงนะครับทุกคนนะก็ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ตัวเอ่อโซล่านะครับก็ไปเล่น Challenger นะครับทุกคนนะมันเนี่ยมันจะมีด่านแบบนี้นะครับทุกคนเห็นปะเนี่ย Solar Portal นะครับ Mythic โอกาสออก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือ drop จากประตูโซล่านั่นแหละแต่ว่าต้องเล่น Mythic นะเพื่อที่จะหาประตู Secret ไปลงนะครับทุกคนโอเคไหมประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็ส่วนลูน่าเนี่ยก็น่าจะเป็น raid แต่ว่าตอนที่พี่ทำคลิปเนี่ย raid มันปิดอยู่นะครับสองฝั่งนี้แหละพี่จำไม่ได้แล้วฝั่งไหนมันจะมีโอกาสได้ประตูของลูน่าด้วยนะครับทุกคนโอเคไหมประมาณนี้นะครับในส่วนของ raid นะโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาดู blessing หรือว่า cosmetic ของตัวละครทั้งสองตัวกันก่อนครับเริ่มที่โซล่านะครับก็เป็นตัวละครไฮบริดนะครับเวลเจ็ดสิบนะครับในส่วนของสปิริตเนี่ยก็จะเป็น Crimson Spirit แล้วก็ buff เนี่ยเป็น buff คิ ศูนย์จุดแปด นะครับ stat เป็น S แล้วก็ A บวกแล้วก็ S นะครับประมาณนี้นะตัวละครนี้มีโอกาสติดคริอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับทุกคนนะก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่นะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่ะถ้าเกิดว่าเราใส่ที่เป็นรูปเสื้อผ้านะครับคอสก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนนี่นี่รูปเสื้อผ้านะอันนี้คือใส่ที่เป็นรูปเสื้อผ้านะก็จะเป็นไฟไฟประมาณนี้นะครับทุกคนถ้าเกิดว่าเราใส่เป็นรูปอาวุธล่ะรูปดาบนะครับรูปดาบก็จะถือดาบเพิ่มเข้ามาเหรอทุกคนสังเกตที่มือป่ะมันจะมีดาบอยู่นะเห็นป่ะเมื่อกี้เราใส่เสื้อผ้ามันมีดาบปะวะพี่ก็ลืมสังเกตว่ะถ้าใส่เสื้อผ้าก็มีดาบนะครับเออก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะทุกคนต่อไปเดี๋ยวไปดูคอร์สของฝั่งตัวลูน่านะครับลูน่าเอ็มเพอร์นะทุกคนนะตัวละครตัวนี้เวลเจ็ดสิบเหมือนกันนะครับเป็นไฮบริดนะครับสปิริตเนี่ยเป็นเอ่อคริสตัลนะครับก็คือตีบอสแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ตีเป็น Full S นะ stat Full S นะครับทุกคนตัวนี้เนาะนี่นะครับเป็นแบบนี้นะครับตัวละครผู้หญิงน่ารักนะครับทุกคนประมาณนี้เนาะแล้วก็ในส่วนของ skill เอ็ม เอส ในส่วนของคอสนะครับทุกคนนะเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเหมือนตัวไอ้นี่เลยอะไรวะอุจิกิเบียคุยะ <laughs> นี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะถือดาบมันดูถือทื่อๆไปหน่อยนะทุกคนมันถือดาบไม่เท่นะทุกคนถ้าใส่อาวุธล่ะถ้าใส่คอสอาวุธก็จะเป็นก็ไม่เห็นแตกต่างอะไรกันเลยแล้วก็ด้านหลังจะมีเป็นเหมือนพระจันทร์เสี้ยวด้วยนะครับนี่ด้านหลังนะครับทุกคนเดี๋ยวเราใส่คอสตัวนี้ไปแล้วกันเดี๋ยวเราใส่คอสตัวนี้ไปอ่ะเสื้อก็ใส่เสื้อนะครับนี่อ๋อถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่เสื้อมันก็จะไม่ใส่เสื้อที่เหลือเหมือนเดิมนี่หว่าทุกคนสังเกตที่เสื้อนะถ้าเกิดว่าเราพี่กดเป็นรูปดาบมันก็แค่ถืออาวุธอย่างเดียวนี่หว่าเออใส่แค่นี้แล้วกันเนี่ยมันก็แค่ไม่ใส่เสื้อถือแต่อาวุธแล้วก็เป็นคอสเหมือนเดิม ประมาณนี้นะครับทุกคนนะในส่วนของ Evo นะครับเผื่อใครไม่รู้นะครับของ Evo ใช้อะไรบ้างนะครับ ของ Evo สำหรับตัวนี่นะครับ Luna ใช้อันนี้นะครับเนี่ยเป็น Moon Necklace นะครับนี่ของที่ใช้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน สำหรับ Solar ก็จะใช้เป็นตัวนี้นะครับ Solar อะไรเนี่ยไซจิวอะไรทุกอย่างทุกคนอะประมาณนี้นะครับ ของก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนะ โอเคครับทุกคนเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปฟาร์มเงินในโหมดอินนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปรีวิวให้ดูดีกว่าว่าตัวไหนจะเก่งกว่ากันนะครับแล้วก็สองตัวนี้มี passive ทั้งคู่นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่า passive ทำอะไรได้นะครับทุกคนโอเคเนาะไปกันเลยนะครับ โอเคครับผมทุกคนตอนนี้พี่ก็ฟาร์มเงินมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับทุกคนนะก็ได้เงินมาเยอะแล้วแหละทุกคนเดี๋ยวจะวางตัวแรกแล้วกันเป็นตัว Solar ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับทุกคนนะสำหรับเจ้าตัว Solar เนี่ยก็เป็นแค่ buff คีนะครับทุกคนไม่ใช่ buff Almighty นะครับนะก็เป็น buff คีแล้วก็ตัวละครมันเป็นตีติด burn ด้วยนะครับนะแล้วก็เป็นตัวละครไฮบริดเนาะตีแอร์ได้เลยนะครับเมื่อเราวางไปแล้วนะครับแอนิเมชันก็เป็นประมาณนี้เดี๋ยวทดลองกันก่อนดีว่าเอ่อวางได้กี่ตัวนะสามเปล่าไม่สามก็สี่แหละทุกคน อ่าวางได้แค่สามตัวนะครับทุกคนประมาณนี้นะครับอ่า โอเคในส่วนของสปิริตเนี่ยก็จะเป็นตัว Crimson Spirit เนาะทำให้ damage burn หรือว่า damage เลือดไหลเนี่ยแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณนี้นะครับตีเป็นทางตรงนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ขอขายทิ้งก่อนนะครับ แล้วก็ไอตัวเนี้ยมันจะมี passive ด้วยนะครับเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวดู wave ต่อไป wave ที่สามสิบนะครับมันจะขึ้น passive ทุก wave นะครับ อ่ะมาดูกันว่า wave ที่สามสิบจะเป็นยังไงเดี๋ยวพี่อัพขั้นกันก่อนดีกว่านะตัวนะอัพขั้นแรกเนี่ยใช้เงิน สี่พันห้าร้อย นะครับทุกคนนะ damage จะเป็น ห้าพันสี่ร้อยแปด นะครับแล้วก็ สี่จุดหนึ่ง วิโจมตีนะครับแล้วก็ระยะยี่สิบสองนะครับทุกคนตีเป็นทางตรงเหมือนเดิมนะครับทุกคนประมาณนี้เดี๋ยวพี่ขอวางโกโจด้านหลังหน่อยละกันนะครับกันหลุดนะครับเดี๋ยวเอาตัวนี้ขายทิ้งก่อนแล้วก็เดี๋ยววางโกโจไว้ตรงนี้อ่ากันกันหลุดหน่อยนะกันมอนหลุดไป โอเคมาครับทุกคนสังเกตว่า wave ที่สามสิบนะครับทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีเป็น passive buff ขึ้นมานะครับตรงนี้นะดูที่เมาส์พี่นะครับที่มันเขียนว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ passive เนี่ยคืออะไรนะทุกคนนะก็คือไอตัวละคร Solar นะทุกคนมันจะเพิ่ม damage ให้ตัวเอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ wave นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครตัวเนี้ยเหมาะกับโหมด Infinity นะครับทุกคนไม่เหมาะกับพวกแบบเล่นทั่วไปแบบสิบห้า สิบห้า wave ยี่สิบ ยี่สิบห้า wave อะไรเงี้ยไม่ค่อยเหมาะนะครับมันต้องเล่นแบบร้อย wave เป็นตัวแบบลงบอร์ดอะไรก็ว่ากันไปนะครับเนี่ยเดี๋ยวดูนะพอ wave ที่สามสิบเอ็ดนะครับตรงนี้ก็จะกลายเป็น สองเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนประมาณนี้นะครับ โอเคทุกคนมาอัพขั้นต่อไปกันเลยนะครับใช้เงิน ห้าพันห้าร้อย นะครับแอนิเมชันใหม่นะ Flaming Blood Slash นะครับทุกคนนะ damage จะเป็น แปดพันห้าสิบสาม นะครับแล้วก็ตัว cooldown ห้าจุดสี่ วิระยะ ยี่สิบสามจุดหนึ่ง นะครับตีเป็นทางตรงเหมือนเดิมเนาะ อืม อ่าทุกคนแอนิเมชันเป็นประมาณนี้นะครับ อืมประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับดูเอาดูเอานะครับนะว่าเท่หรือเปล่านะครับ โอ้พี่พี่มาถึง wave สามสิบเอ็ดแล้วเหรอเนี่ย <laughs> โอ้ยได้ reroll สี่เลยว่ะทุกคน โอเคครับทุกคนขั้นต่อไปกันเลยนะครับ ใช้เงิน หกพันห้าร้อย นะครับ damage เป็น เก้าพันหกสิบ เนาะระยะอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสอง cooldown ห้าวินะครับทุกคนประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยน่าจะบวก สองเปอร์เซ็นต์ แล้วเห็นปะเพราะว่าเรา wave สามสิบเอ็ดแล้วเห็นปะมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับตัวละครเนี้ยเหมาะกับ Infinity เนี่ยแหละทุกคน โอเคขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน เจ็ดพันห้าร้อย นะครับทุกคนละอ่าแอนิเมชันใหม่นะ Sun Execution นะครับทุกคนนะ อัพไปแล้วเนี่ย damage จะเป็น หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับทุกคน รูปแบบเป็นทรงโคนนะ เนี่ยตีเป็นโคนแบบนี้นะครับทุกคนนะ ทรงกรวยแบบนี้ อ่าแอนิเมชันก็ดูเอานะครับทุกคนเป็นประมาณนี้นะ ตีติด burn เหมือนเดิม หกจุดสาม วิโจมตีนะครับ ระยะ สามสิบสี่จุดหนึ่ง นะทุกคน <coughs> โอเคครับทุกคนขั้นต่อไปใช้เงิน แปดพันห้าร้อย นะครับ damage จะเป็น หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด เนาะ ตัว cooldown ห้าจุดเก้า วิระยะ สามสิบห้าจุดสอง นะครับนะทุกคนประมาณนี้นะครับ รูปแบบเนี่ยยังคงเป็นทรงโคนนะ ทรงกรวยเหมือนเดิมนะครับ ทุกคนประมาณนี้ มาขั้นต่อไปกันเลยนะครับ ทุกคนใช้เงิน เก้าพันห้าร้อย นะครับ damage เป็น สองหมื่นหนึ่งร้อยสามสิบสาม นะครับ ตีเป็นลายนะ ตีเป็นทางตรงแบบนี้นะครับทุกคนนะ cooldown นานมากนะครับ แปดจุดหนึ่ง วิโจมตีหนึ่งครั้งระยะ สามสิบห้าจุดแปด นะครับ <coughs> แอนิเมชันก็เป็นการฟันดาบลงไปปะเนี่ย ตีดาบไปทางตรงอ่ะ ฟาดไปทางตรงอ่ะทุกคน ใช่ปะโอ้โคตรนาน อ๋อ เป็นการพุ่งเข้าไปนี่หว่าทุกคน เป็นการพุ่งเข้าไปนะ <coughs> เป็นแบบ เป็นไฟเป็นหลักนะ โซล่าตัวนี้ เน้นไฟ เน้นไฟ ประมาณนี้นะครับทุกคน ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับ damage จะเป็น สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสาม นะครับ แล้วก็ตัว cooldown เจ็ดจุดเจ็ด วิระยะ สามสิบหกจุดสาม นะครับ ประมาณนี้ ตีเป็นทางตรงเหมือนเดิมนะทุกคน อ่ะ ขั้นต่อไปนะครับนะ มีแอนิเมชันใหม่นะครับ Solar Elimination นะครับ ใช้เงิน หมื่นสามพัน นะครับทุกคนนะ damage ในขั้นนี้เนี่ยเป็น สองหมื่นสามพันเจ็ดสิบสาม นะครับทุกคน แล้วก็ cooldown เจ็ดจุดเจ็ด วิ ระยะ สามสิบหกจุดสาม นะครับทุกคน ประมาณนี้นะครับ อืม ตอนนี้เนี่ยอย่าเพิ่งไปสนใจ damage สีเขียวนะครับ เป็นให้สนใจ damage ที่เป็นสีขาวก่อนนะครับทุกคนนะ damage สีขาว damage ตั้งต้นนะประมาณนี้นะครับทุกคน โอเคครับทุกคน อัพขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน หมื่นห้าพัน นะครับทุกคนนะ damage จะเป็น สองหมื่นสี่พันห้าร้อยสามสิบหก cooldown เจ็ดจุดสอง วิระยะ สามสิบหกจุดเก้า นะครับทุกคนประมาณนี้นะครับ ตีเป็นทางตรงเหมือนเดิมเนาะ โอเคครับทุกคน อัพขั้นต่อไปนะครับ มีแอนิเมชันใหม่นะครับ Blazing Solar Strike ใช้เงิน หมื่นแปดพัน นะครับ damage จะเป็น สองหมื่นหกพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับทุกคน แปดจุดหนึ่ง วิโจมตีระยะ สามสิบเจ็ดจุดสี่ รูปแบบการโจมตีเปลี่ยนจากลายนะครับ เป็น circle แบบนี้นะ นี่ก็เป็นการเหมือนเรียกไฟออกมานะทุกคนนะ แต่ว่ามัน <laughs> เนี่ยมันเรียกไฟลงมาแบบนี้ทุกคนก็ดูเอาว่าสวยหรือเปล่านะทุกคน เนี่ย ประมาณนี้นะครับทุกคนเนาะ อัพขั้นต่อไปใช้เงิน สองหมื่น นะครับทุกคนนะ ขั้นสุดท้ายแล้ว damage จะเป็น สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่ นะ หกร้อยสี่ นะทุกคนนะ เจ็ดจุดเจ็ด วิโจมตีหนึ่งครั้งนะ ระยะ สามสิบเจ็ดจุดสี่ นะครับทุกคน ประมาณนี้ สำหรับตัวเอ่อ buff คีนะครับ ก็ damage ประมาณนี้นะเกิดถ้าเกิดว่าเป็น Almighty เนี่ย พี่ไม่แน่ใจว่าคำนวณแบบนี้ได้หรือเปล่า เอ่อ สองเจ็ด หกศูนย์สี่ ก็คูณ สองจุดแปด พี่ไม่แน่ใจว่าคูณแบบนี้หรือเปล่าเนี่ย ถ้าเป็น buff Almighty damage อยู่ประมาณเจ็ด เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน หรือเปล่านะ ถ้าเกิดว่าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับ buff Almighty นะครับทุกคนประมาณนี้ แต่ว่าเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยพี่จะมาคำนวณแบบสามตัวแล้วกันนะครับทุกคน ตอนเนี้ยตัวหนึ่งเนี่ยมันจะ damage สองเจ็ดใช่ปะแล้วก็ buff buff ตัวนี้นะครับ buff ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ buff ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage ก็จะกลายเป็นหกเก้าศูนย์หนึ่งโหมันคำนวณไม่ได้ว่ะ มันคำนวณยากว่ะไอตัวเนี้ยคือมันจะมีไอตรงนี้อีกอะจนกว่ามันจะครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะคือในคลิปวิดีโอเนี้ยพี่คงไม่ฟาร์มจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะทุกคน ทุกคนมีตัวแล้วก็เอาไปเล่นกันเองแล้วกัน เพราะว่าในความเป็นจริงอะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราฟาร์มได้แค่โหมดอินเว้ยทุกคน ไอที่เราเล่นกันทั่วไปเนี่ยมันมันฟาร์มไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกทุกคนนะ อ่ะสมมติตัวนี้มี damage สองเจ็ดแล้วกัน เอาแบบ สองเจ็ด สองเจ็ดหกศูนย์สี่แล้วกัน แล้วมันวางได้สามตัวก็คูณสามนะครับทุกคน คูณสามไปตรงๆแบบนี้แหละ แล้วก็ damage buff ไอจังอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นคูณ ศูนย์จุดสอง ไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนก็จะเป็น แปดสองหนึ่งแปดสอง ใช่ไหมบวก แปดสองหนึ่งแปดสอง นะครับ damage ก็ประมาณนี้นะครับนะ รวม buff ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนนะประมาณนี้ แล้วถ้าเกิดว่าเป็น buff Almighty ด้วย เดี๋ยวพี่ลองทำตัวให้ทุกคนดูแล้วกันนะ สองเจ็ดหกศูนย์สี่ Almighty คูณ สองจุดแปด แล้วกัน เพราะว่าเพิ่ม damage สองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ก็ buff Almighty damage ประมาณนี้นะครับ แล้วถ้าเกิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือคูณไปอีกหนึ่งใช่ป่ะ ก็คือการคูณสอง พี่ว่า damage ประมาณแสนห้าได้หรือเปล่านะครับ ตัวนี้ เออ ถ้าเกิดว่าพี่คำนวณผิดเนี่ยต้องขอโทษด้วยนะครับทุกคนนะ หมายถึงว่าถ้าเกิดว่ามันไอ้ buff passive มันอะครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย damage มันก็จะเพิ่มมาอีก เจ็ดหมื่น นะ กรณีเป็น buff Almighty ด้วยนะทุกคน damage แสนห้าพี่ว่ามันน้อยแปลกๆว่ะทุกคน เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครรู้อ่ะก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้แล้วกันนะครับทุกคน ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็ให้ทุกคนรู้ว่าตัวละครนี้มันมี passive แล้วกันนะครับ ก็คือเพิ่ม damage ทุก wave wave ละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน ส่วน damage ของ buff คีเนี่ยก็แค่นี้เองนะครับทุกคนนะ รูปแบบการโจมตีแอนิเมชันเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับพี่ว่าเฉยๆนะตัวนี้ไม่ได้เก่งอะไรเท่าไหร่นะ เหมาะกับอินแล้วกันครับ เหมาะกับการเล่น Infinity เพราะว่ามันได้ damage เพิ่มทุก wave ไง อืมทุกคนประมาณนี้ โอเคทุกคน ต่อไปนะครับ ต่อไปนะเรามารีวิวเจ้าลูน่าดีกว่านะครับ ลูน่าก็มี passive เหมือนกันนะลูน่านะครับ โอเคครับทุกคนลูน่าเนี่ยเมื่อวางลงไปแล้วนะครับทุกคนนะตีแอร์ได้เหมือนกันนะครับ damage สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม นะครับ แล้วก็ยิ่งฆ่าเยอะนะครับ passive ของมันก็คือยิ่งฆ่าเยอะเนี่ย ก็จะได้ damage เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ สูงสุดเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนนะ สังเกตแล้วกันตอนนี้มันยังฆ่าไปไม่เยอะ พี่ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดฆ่าไปห้าตัวจะได้ damage ศูนย์จุดศูนย์ห้า หรือเปล่านะ เออ ถ้าเกิดฆ่าสิบตัวก็ได้ damage ศูนย์จุดหนึ่ง ประมาณนี้ป่าวะ พี่ว่าน่าจะใช่นะ เออ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่า damage มันจะเพิ่มไง เพราะพี่ไปอ่านมาในวิกิแล้วพี่ก็แบบแอบงงนิดนึงนะทุกคนนะ เนี่ย ไอ้น่ะเห็นปะเพิ่มมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้ววะ พี่ว่าไม่ใช่แล้วมันแปลกมัน ศูนย์จุดศูนย์ห้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เอ้าเนี่ย damage มันเพิ่มรัวๆเลย อ๋อ มันนับการโจมตียังไงวะเนี่ย เอาเป็นว่ายิ่งโจมตีมันยิ่งเก่งแล้วกันในตัวเนี้ยเนี่ยเห็นปะ damage มันเพิ่มมา สองเปอร์เซ็นต์ แล้ว สูงสุดก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนนะ ถ้าเกิดว่าในวิกิเขาให้ข้อมูลไว้เนี่ยอ่าอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี่ก็ว่าตัวนี้ก็เหมาะกับอินอยู่แล้วนะครับ สองตัวนี้มันเป็น meta อินก็ว่าได้นะพี่ว่านะ เออ มันเหมาะกับอินนะ แต่ว่าเอาไปเล่น raid เล่นอะไรก็ได้อยู่นะ ตัวนี้ damage มันเยอะอยู่ทุกคน โอเคมา อัพขั้นแรกใช้เงิน หกพันห้าร้อย นะครับทุกคนนะ damage กลายเป็น สี่หมื่นสี่พันสองร้อยเก้าสิบหก นะครับ ตี สองจุดเจ็ด วิ ตีเร็วไปไหนเนี่ย <laughs> ตีโคตรเร็วทุกคน แล้วก็ cooldown เอ้ยไม่ใช่ระยะโจมตี สิบเก้าจุดสี่ นะครับทุกคนนะ ที่ชอบเรียกสับสนว่าตรงเนี้ย อ่า รูปแบบเป็น circle เหมือนเดิมนะทุกคน ตอนนี้ damage พี่เพิ่มมา สามเปอร์เซ็นต์ แล้วอะเออ อย่างเอาทุกคน โอเคทุกคน ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน แปดพัน นะครับ มีแอนิเมชันใหม่นะครับ Moon Towering Slash นะครับทุกคนนะ จัดไปนะครับ damage กระโดดไปเป็น เจ็ดหมื่นแปดร้อยสามสิบ นะครับ รูปแบบเป็น circle เหมือนเดิมนะครับ ตี สามจุดแปด วิ ระยะ ยี่สิบสาม นะครับทุกคน อืม เนี่ย เห็นปะ ยิ่งฆ่าได้เยอะแน่เลย มันพี่ว่ามันนับจำนวนมอนนะเว้ย ยิ่งฆ่าเยอะเนี่ย มันยิ่งเพิ่ม ที่พี่เข้าใจก็คือ ฆ่าห้าตัว หรือว่าฆ่าหนึ่งตัวได้ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เลยวะ เนี่ย ดูดิ ยิ่งฆ่ามันยิ่งเพิ่มอ่ะทุกคน เออ เอาเป็นว่าทุกคนรู้ไว้แล้วกันว่ามันยิ่งฆ่าแล้วมันยิ่งเพิ่ม damage อ่ะทุกคน คือพี่ก็ไม่เข้าใจรายละเอียดว่าต้องฆ่ากี่ตัวนะ ที่พี่ไปอ่านอ่านมาแล้วก็ยังงงๆอยู่อ่ะทุกคน เดี๋ยวพี่ขึ้นรูปให้ดูนะครับทุกคนนะ เนี่ยทุกคนดูรูปที่เขาเขียน passive ability นะครับ เห็นปะบวก ศูนย์จุดห้า damage every เนี่ย คือพี่ไม่เข้าใจตรงนี้ว่า enemy หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นการโจมตีครั้งที่ห้า การโจมตี monster การฆ่า monster ครั้งที่ห้าได้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า หรอ หรือว่ายังไงพี่ไม่แน่ใจ แต่เอาเป็นว่ายิ่งตีเนี่ย มันจะได้ damage เพิ่มเรื่อยๆ แล้วก็สูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับทุกคนเนาะ ประมาณนี้นะครับทุกคน โอเคมา เรามาขั้นต่อไปใช้เงิน หมื่นสองพัน นะครับทุกคน damage จะเป็น เจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อยสี่สิบแปด นะครับ แล้วก็ตี สามจุดสี่ วิระยะ ยี่สิบสี่จุดสอง นะครับ ตีเป็น circle เหมือนเดิมนะครับทุกคนนะ ประมาณนี้ค่อนข้างตึงนะตัวนี้ตึงมากตึงมาก โอเคทุกคน อัพขั้นต่อไปกันเลยนะครับทุกคนนะ ใช้เงิน หมื่นห้าพัน นะครับ แอนิเมชันใหม่นะครับ Moon Bomb นะครับนะทุกคน damage กระโดดไปเป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก นะครับ ตี สี่จุดหก วิระยะ ยี่สิบเก้า นะครับ อ่ะ แอนิเมชัน Moon Bomb เป็นประมาณนี้นะทุกคน ตี สี่จุดหก วิถือว่าโอเคอยู่นะ แต่ว่าก็ยังตีเป็น circle เหมือนเดิมอ่ะทุกคน เนี่ย ประมาณนี้นะครับทุกคน โอเคครับทุกคนขั้นต่อไปใช้เงินอัพ สองหมื่น นะครับ damage เป็น หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันเก้าร้อยสิบแปด นะครับ ตีเร็วกว่าเดิมนะครับ สี่จุดสอง วิระยะ สามสิบจุดสอง นะครับ แอนิเมชันเดิมและรูปแบบเป็น circle เหมือนเดิมนะครับทุกคนประมาณนี้นะครับ ตอนนี้มอนเข้าวงไม่ทันแล้ว โอเคทุกคน ขั้นต่อไปใช้เงินอัพ สองหมื่นสองพัน นะครับทุกคนนะ แล้วก็ตัวแอนิเมชันชื่อว่า Moon Blood นะครับทุกคนนะ damage เป็นแสนแปดนะครับแสนแปดเลยนะ โอ้โห เกือบแสนเก้าทุกคน ตี ห้าจุดสี่ วิระยะ ห้าสามจุดสอง การโจมตีเนี่ยเป็นทรงกลวยนะครับ เป็นรูปโคนแบบนี้นะครับทุกคนเนี่ย เป็นทรงโคลนนะ เท่อยู่เท่อยู่นะทุกคนนะ เนี่ยดูดิ เปี้ยงนะครับทุกคนนะ โคตรเท่เลยว่ะแอนิเมชันนี้ถือว่าเท่นะทุกคนนะ ผมเหมือนว่าน้องจะใช้เป็นกระบี่นะเนี่ย เหมือนจะใช้เป็นกระบี่นะ โอเคครับทุกคนขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงินอัพ สองหมื่นห้าพัน นะครับ damage เป็น สองแสนหนึ่งหมื่น นะครับ สี่ร้อยยี่สิบแปด นะครับ แล้วก็ตีห้าวิระยะ ห้าสี่จุดห้า นะครับทุกคนนะ ประมาณนี้ โอเคมาขั้นต่อไปใช้เงิน สามหมื่น ตัวนี้ใช้เงินอัพค่อนข้างแพงเลยนะทุกคนนะ ใช้เงินอัพ สามหมื่น นะครับ Moonbeam นะครับแอนิเมชันใหม่นะทุกคนนะ อ่ะตีเป็นลายตีไปทางตรงนะครับทุกคน นี่ครับ <laughs> เป็นการยิง beam แบบนี้ยังกับดราก้อนบอลนะพลังขึ้นเต่าอะไรเงี้ยทุกคน <laughs> โอเคครับ ตอนนี้ damage อยู่ที่ สองแสนสามหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ตี ห้าจุดสี่ วิ ระยะ ห้าเก้าจุดสาม นะครับทุกคนเนาะ โอเคมาขั้นต่อไปใช้เงินอัพ สามหมื่นห้าพัน นะครับทุกคน damage จะเป็น สองแสนหกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสี่ นะครับทุกคน แล้วก็ cooldown ห้าจุดสี่ วิระยะ ห้าเก้าจุดเก้า นะครับทุกคนนะ พูดพูดเริ่มเบลอลิ้นพันกันแล้วเนี่ยทุกคน โอเคทุกคนขั้นต่อไปน่าจะเป็นขั้นสุดท้ายนะ ใช้เงินอัพ สี่หมื่น นะครับ เป็นแอนิเมชันใหม่นะ Moon Sweep Barrage นะครับทุกคนนะ อ่า ขั้นสุดท้าย รูปแบบการโจมตีสุดท้ายเนี่ยเป็นลายนะ เป็นลายที่แบบโคตรใหญ่อะทุกคนเนี่ย เป็นทางตรงแบบใหญ่มากทุกคนนะ damage อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ ตี ห้าจุดสี่ วิ ระยะ หกสิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับทุกคนเนาะ อืม ประมาณนี้ อ่า โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ stat ตัวเนี้ยมาที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ได้บวกมาอีก ได้บวก damage มา ห้าหมื่น ทุกคน ได้บวก damage มา ห้าหมื่นหกพัน เนี่ย มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวลอง buff ไอจัง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ดู buff ไปแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มมาอีก หนึ่งแสน นะทุกคน <laughs> คือพี่ไม่รู้จะคำนวณตรงนี้ให้ดูยังไงวะทุกคน คือมัน มันน่าจะคำนวณไม่ได้อะ มันต้องรอจนกว่าไอตัว stat เนี่ยจะครบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มัน มันน่าจะคำนวณยากอยู่อะทุกคน พี่ไม่แน่ใจ เอาเป็นว่าทุกคนรู้ไว้แล้วกันว่าตัวลูน่าเนี่ย damage มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทุกการโจมตีอ่ะ เออ ทุกการที่มันฆ่ามอนได้อ่ะ มันจะเพิ่ม damage ขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนสูงสุดที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนสปิริตตัวนี้มันเป็นสปิริตคริสตัลนะครับ ก็คือตีบอสแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนี้ เฮ้ย มันยังอัพไม่เต็มนี่หว่าทุกคน เหลืออีกขั้นหนึ่งว่ะโทษที ขั้นต่อไป สี่หมื่นห้าพัน นะครับทุกคน damage สุดท้ายแล้วนะ damage สุดท้าย สองแสนแปดหมื่นแปดพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ ครับ ตีห้าวิ ระยะ หกสิบสองจุดเก้า ตีห้าวิคือเร็วมากนะทุกคน ตีห้าวิเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ เร็วมากอะ โคตรเร็วอะทุกคน ตีห้าวิคือดีนะ เออ แล้วก็ระยะ ระยะก็ได้นะ แต่น่าเสียดายที่ไม่ได้ตี full นะ คือถ้าตี full จะ meta กว่านี้นะครับ อันนี้มันตีเป็นทางตรงไง ถ้าเกิดมอนหลุดไปอะไรเงี้ย ก็เรียบร้อยนะ ตีเป็นทางตรงมีข้อเสียนะ แต่ถ้าตี full มันตีโดนทั้งวงเลยทุกคน เนี่ย <clears throat> ตอนนี้ damage ที่ทุกคนเห็น เจ็ดหมื่น เนี่ยมันมาจาก passive ยี่สิบห้า เนี่ยมาจากตรงนี้นะเนี่ย ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยเห็นปะก็เพิ่มเรื่อยๆทุกคน เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่ลองฟาร์มตัวนี้ให้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยดีกว่าพี่จะฟาร์มให้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่า damage จะเป็นเท่าไหร่นะครับทุกคนพี่ขอฟาร์มก่อนนะเดี๋ยวเรา skip ไปตอนที่พี่ฟาร์มเสร็จเลยดีกว่านะครับทุกคนเนาะ โอเคครับทุกคนตอนนี้พี่ก็ฟาร์มจน stack ครบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ passive ของตัวลูน่านะครับก็ฟาร์มมาถึง wave ที่ สี่สิบเจ็ด นะครับ stat เนี่ยปะห้าสิบเนี่ยมันไม่ขึ้นแล้วมันไม่ขึ้นมานานแล้วนะก็คือพี่ดูเนี่ยคือมันตันที่ห้าสิบนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดู damage กันนะครับก็คือเป็นบวกมาอีกแสนสี่นะครับทุกคนนะแล้วก็ buff ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดูเลยนะครับทุกคนนะ ถ้าเกิดพี่ buff ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะบวกมา สองแสน เยอะเคเยอะชิบหาย ก็คือจะเป็น สองแปดแปด สี่สองสี่ บวก สองศูนย์สอง ศูนย์สี่หนึ่ง นะครับทุกคน damage สี่แสนเก้า เยอะโคตรโหดทุกคนแล้วตีห้าวิอะระยะก็ใหญ่นะครับแต่น่าเสียดายนิดนึงคือมันไม่ได้ตี full มันตีเป็นทางตรงทุกคน damage สี่แสนเก้า นะครับทุกคนนะ เชี่ยโคตรตึงเลยทุกคนอ่ะเดี๋ยวมาดูว่ามันใช้ค่าวางเนี่ยเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเอาหกโอ้โหค่าวางโคตรแพงนะครับทุกคนนะค่าวางนะอ่าหกห้าหกสองห้านะครับเอาคูณสี่นะครับทุกคนนะ ค่าวางอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับสำหรับตัวลูน่านะครับทุกคนแล้วเมื่อกี้พี่ลืมคำนวณตัวตัวนี้พี่ได้คำนวณหรือเปล่าวะเมื่อกี้ค่าวางมันเท่าไหร่วะตัวเนี้ย ตัวเนี้ย ตัวนี้ค่าวางน่าจะประมาณโอ้โหแพงเหมือนกันนะครับทุกคนตัวนี้ สามศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์คูณสี่ ค่าวางตัวนี้ก็ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน นะครับแต่ว่าวางได้สามตัวใช่ปะก็คูณสามนะครับโซล่าถ้าจะวางสามตัวก็ใช้ประมาณนี้นะครับทุกคนนะเออ คือพี่ไม่แน่ใจว่า damage ที่บวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะบวกมาอีก สองหมื่นเจ็ดพัน หรือเปล่านะทุกคนถ้าใครลองแล้วคอมเมนต์บอกได้นะครับแต่สำหรับตัวลูน่าเนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะทุกคนนะนี่ประมาณนี้เลยจริงๆวิธีคำนวณของลูน่ามันคำนวณจาก damage ขาวได้เลยเว้ยสองแปดแปด สี่สองสี่ก็คูณ ศูนย์จุดห้า นะก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยแบบนี้นะครับเห็นปะหนึ่ง หนึ่งสี่สี่นะก็อาจจะไม่เป๊ะนะแต่ว่าก็ใกล้เคียงนะปะหนึ่งสี่สี่ สองหนึ่งสองอันนี้มัน หนึ่งสี่สี่ สามห้าหกนะครับทุกคนประมาณนี้ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงประมาณนี้นะครับทุกคนตัวละครสองตัวเนี้ยพี่ว่าตัวลูน่าเป็นตัวที่น่าหากว่าโซล่านะครับทุกคนนะเออทุกคนมัน damage จัดจ้านจริงๆนะครับทุกคน โอเคยังไงคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณน้องเอ่อมิสเตอร์แบ็กอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ให้รหัสพี่ยืมมารีวิวนะครับทุกคนนะยังไงคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ